กาสิโนที่ล้มเหลวในกัมพูชา
เมื่อกี้เล่าเรื่องกัมพูชาอยากเล่าเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเพราะเรื่องกัมพูชาเป็นเรื่องที่สะเทือนใจที่สุดเลยนะสำหรับตัวเองนะคะ คือกัมพูชาก็เช่นเดียวกันกัมพูชาเคยมีบ่อนคาสิโนมานานแหละเพราะตั้งแต่อยู่ภายใต้อิทธิพลเนี่ยนะคะก็มีบ่อนมาแล้วนะคะ กัมพูชามีเมืองทุกคนรู้คงได้ยินชื่อเมืองนี้อยู่แล้วว่าสีหนุวิลซึ่งเป็นเมืองชายทะเลในอดีตสีหนุวิลเนี่ยคือเมืองตากอากาศอันดับหนึ่งของประเทศ นะคะเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นมาเนี่ยหลังจากที่เผชิญกับการเปลี่ยนแปลงอะไรในประเทศเนี่ยนะคะก็ รัฐบาลก็พยายาม ในกัมพูชาเนี่ยนะคะในพนมเปญเนี่ยจะมีบ่อนอยู่ ตอนนั้นตอนแรกอยู่บนเรืออยู่ในทะเลสาบนะคะ ทีนี้ปรากฏว่า รัฐบาลก็พยายามจะไล่คาสิโนที่อยู่ในเมืองออกให้แต่ไปอยู่ชายแดนแล้วก็ไปมาติดชายแดนเราอะ ประเภทเนี้ยมาอยู่ตรงนี้นะคะปรากฏว่า ไล่ไม่สำเร็จ ไล่เข้าไปแล้วล่ะสั่งปิด ปรากฏว่าเขาได้ใบอนุญาตอายุเท่าไหร่ไหม70 ปี สมัยตั้งแต่สมัยก่อนเขาก็ไปฟ้องศาลว่าเขาได้ใบอนุญาต70 ปีนี่ยังไม่ถึงเลยยังเหลืออีกตั้งเยอะ มาไล่เขาแล้วให้เขาปิด รัฐบาลแพ้นะเพราะฉะนั้นในพนมเปญก็เลยยังมีคาสิโนอยู่หนึ่งแห่งนะคะแต่ที่มากกว่านั้นก็คือว่าเนื่องจากการที่เขายอมให้มีคาสิโนเนี่ยคาสิโนจำนวนหนึ่งก็ตั้งอยู่ชายแดนอย่างที่เราเห็นอีกส่วนหนึ่งก็ไปอยู่ที่สีหนุวิลด้วยความที่ปล่อยให้ไม่ได้สกรีนต้องเรียกว่าอย่างนี้ไม่ได้คัดสกรีนของคนที่มาลงทุน ในพื้นที่สีหนุวิลมองแต่เรื่องของความเจริญว่าโหเงินมันเยอะมีตึกเยอะนะคะตึกขึ้นมาเยอะแยะเลยทำนู่นทำนี่กลายเป็นตึกที่ เล่นคาสิโนทั้งนั้นแล้วก็กลายเป็นตึกซึ่งเป็นพวกของพวกจีนเทาอะนะคะอะไรทั้งหลายเนี่ยที่ทำเรื่องผิดกฎหมายอะไรทั้งหลายอาชญากรรมอะไรทั้งนั้นเลยที่นั่นแล้วปัญหาก็เกิดนะคะก็คือว่าเหมือนกับเมื่อกี้ที่น้องนิสิตพูดเนี่ยนะคะก็คือว่าคนที่เดือดร้อนมีคนเข้าไปศึกษาที่นี่เยอะนะคนที่เดือดร้อนที่สุดก็คือคนชาวบ้านเพราะว่าเขาคือคนที่ถูกเบียดขับออกจากพื้นที่ทั้งหมดเพราะพื้นที่มันมีราคาแพงมากขึ้นมากขึ้นคนจนไม่มีที่อยู่ก็ถูกเบียดขับออกไปไปอยู่ด้านนอกหมดนะคะแม้แต่คนต่างประเทศด้วยกันก็ถูกเบียดขับนะเพราะตอนแรกพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมีชาวตะวันตกอยู่พอสมควร ปรากฏถูกเบียดขับเหมือนกันถูกไล่ออกไปเหมือนกันนะคะค่อยๆถูกไล่ออกไปสุดท้ายก็เลยเหลือแต่เมืองแบบนี้แล้วปรากฏว่ารัฐบาลกัมพูชาเองก็ไปยอมให้มีพนันออนไลน์นะคะโอ้โหปัญหามันสารพัดจีนก็บีบเหมือนกับจีนบีบที่กัมพูชาที่ฟิลิปปินส์ก็มาที่กัมพูชาสุดท้ายก็ต้อง นายกรัฐมนตรีคนเก่านะคนพ่อนะคะก็เลยต้องประกาศยกเลิก ออนไลน์ทั้งหมด นะคะออนไลน์ทั้งหมดนะคะแล้วก็มีการเข้าไปปราบลองเอาคนเข้าไปตรวจไปปราบโอ้โหเจอสภาพเดียวกับฟิลิปปินส์เลย คือมีทั้งการกักขังหน่วงเหนี่ยวมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีทุกอย่างมันถึงได้ถูกขับไล่ออกแล้วก็ปรากฏว่าคนที่อยู่ที่นั่นหลายแสนเนี่ยเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายหมด มันถึงได้เกิดกระบวนการที่แบบต้องอพยพย้ายก็เลยย้ายมาอยู่ใกล้เราไงมาเนี่ยมาเมียวดีมาทางเนี้ยมาติดอยู่ทางเนี้ย นะคะเพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างแล้วสุดท้ายแล้วที่สีหนุเหลืออะไรเหลือแต่ซากตึกร้าง ที่รัฐบาลยังต้องคิดหนักว่าจะแก้ปัญหานี้อย่างไรและนั่นคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอ่านเพราะว่า เราเคยอ่านเกี่ยวกับเรื่องแผนงานแผนการในการที่จะสร้างเมืองในอดีตแผนการของเขาว่าจะทำยังไงจะปรับปรุงสีหนุวิลเป้าหมายก็คือเป็นคู่แข่งกับพัทยาจะต้องชนะพัทยาให้ได้จะทำนู่นทำนี่แต่สุดท้ายที่เหลืออยู่คือซากแบบนี้ นะแล้วเวลามันเหลือเป็นซากมันไม่ได้แก้ไขได้ง่ายเนาะเพราะฉะนั้นก็มานะคะทีนี้ขอต่ออีกนิดนึงนะคะอาจารย์เดี๋ยวจะจบแล้ว <laughs> มีเรื่องเล่าเยอะ นะคะก็คือว่า อีกเรื่องหนึ่งก็คือ คาสิโนเนี่ยที่อยู่ตามชายแดนฝั่งเขมรที่ติดกับเราเนี่ยนะคะ ในภายหลังเนี่ย ปรากฏว่าพอมันโดนโควิดนี่โควิดก็คือภัยไม่ได้ทำลายล้างคาสิโนจริงๆนะเพราะมันทำให้คาสิโนต้องปิดกิจการอะ แต่ว่ามันก็เลย turn ออกมาอีกแบบหนึ่งคาสิโนที่ติดชายแดนบ้านเราเนี่ยมัน turn ออกมาอีกแบบโดยเฉพาะทางปอยเป็ดนะคะอันนี้ยืนยันเลยโดยเพราะว่าได้มีโอกาสไปคุยกับพวกตำรวจไซเบอร์แล้วเขาก็จับสัญญาณอะไรทั้งหลายเนี่ยที่นี่มันได้กลายเป็นแหล่งแล้ว นะคะเพราะว่าคนก็ไม่ข้ามพอหลังจากคาสิโนคนโอ๊ยไปไกลก็ไม่ไปนะคะไม่ค่อยได้ไปไปน้อยมากนะคะ มันได้กลายเป็นที่เป็น call center เป็นพนันออนไลน์เป็นหลักเลยเพราะฉะนั้นพฤติกรรมเดียวกันเกิดขึ้นแน่นอนก็คือว่ามีการเพราะว่าเวลา call center มันไม่ใช่หลอกประเทศเดียวนะมันหลอกหลายประเทศเพราะฉะนั้นต้องจับเอาคนประเทศนั้นๆเนี่ยเข้ามาเพราะว่าเป็นคนที่จะต้องส่งเสียงไป ติดต่อไปเพื่อไปหลอกประชาชนในประเทศนั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นแหล่งนี้ยังไม่ได้ถูกปราบนะตอนนี้กำลังตัดไฟตัดอะไรทางฝั่งเมียวดีทาง แม่สอดทางนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ทางแม่สายอะไรอย่างเงี้ยแต่ทางนี้เนี่ยยังไม่ได้จัดการอะไรเท่าไหร่แต่อันนี้ก็จะเป็นปัญหาต่อไปนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะทีนี้ดิฉันจะมาจบตรงนี้ว่านะคะคา ร่างกฎหมายเนี่ยไอ้พรบเนี่ย ไอ้พรบ Entertainment เนี่ยนะคะเป็นตั้งแต่สภาทำชุดแรก เนื่องจากว่าโดนเชิญไปให้ข้อมูลอะไรบางอย่างก็ได้ยินคำพูดหลายอย่างที่เราก็เสียใจนะว่าเอ้ยสสเราคิดอย่างนี้ได้ยังไงนะเช่นเพราะว่าเราก็ไปให้ข้อมูลให้รายงานว่าบอกว่าเรียนก็ได้บอกไปว่าเรียนตรงๆนะคะว่าเราทำ survey มาหลายปี และเราก็มีคำถามนี้เพราะมักเป็นคำถามของคนไทยที่คิดง่ายๆว่าไอ้ที่ผิดกฎหมายนะเราไม่ได้คิดหรอกว่าเราจะแก้มันยังไงอะไรอย่างละเอียดแต่คิดว่าแก้ง่ายๆแล้วพยายามบอกว่าเนี่ยเป็นแบบนักเศรษฐศาสตร์เราก็แบบจะแบบเสียใจมากกับเรื่องนี้ ก็คือว่าถ้ามันผิดกฎหมายเพราะอย่างนี้เราก็มาบนดินมันจะได้จบ เรื่องมันไม่ได้เป็นแบบนั้น นะและเขาคิดว่านี่คือตรรกะเศรษฐศาสตร์เดี๋ยวต้องฝากน้องไปว่าจะไปพูดว่าไงดีเราเหนื่อยเลยพอเจอตรรกะนี้นะคะลอตเตอรี่แพงเพราะลอตเตอรี่ไม่พอเขาบอกว่านี่เป็นตรรกะเศรษฐศาสตร์ นักเศรษฐศาสตร์ต้องคิดหนักใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราเลยมีคำถามอันหนึ่งนะคะทำหลายปีมาแล้วเนี่ยนะคะว่าท่านเห็นด้วยไหมที่จะทำให้คาสิโนมาถูกกฎหมายเห็นด้วยไหมที่จะมีทำให้ไอ้ทายผลฟุตบอลถูกกฎหมายคำตอบที่เราได้มาหลายปีนะคะเพราะเราก็ทำ survey ใหญ่ในแบบคือบางปีไม่ได้ใหญ่มากนะคะประมาณ 7-8 พันตัวอย่างทั่วประเทศใช้วิธีสุ่มนักสถิติเป็นคนดำเนินการหมดเนี่ยนะคะ ก็ออกมาว่า50 กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่เห็นด้วย อย่างต่อเนื่องเนี่ยเรามีอยู่4ชุดแน่ๆเพราะเราทำทุก2ปี60 62 64 66 50 กว่าเปอร์เซ็นต์บอกว่าไม่เห็นด้วยคนเห็นด้วยมีแค่ 30% นะคะ เสร็จแล้วปีหนึ่งในชุดนี้เนี่ยคือปี 62 เราอยากรู้สภาพของพนันในแต่ละจังหวัดคราวนี้เรา resurvey ทุกจังหวัดอย่างน้อยที่สุดคือ400 ตัวอย่างเพื่อให้ออกผลรายจังหวัดได้บ้างนะคะ ซึ่ง รู้สึกล่อเข้าไป 40,000 กว่าตัวอย่างผลก็ยังออกมาคือไม่เห็นด้วย50 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นเราค่อนข้างแน่ใจแล้วก็ไปบอกในสภา เขาบอกว่าไงรู้ไหม งั้นทีหลังเวลาเราไปพูดเรื่องนี้เราอย่าไปพูดคำว่าคาสิโนเลยให้เราพูดว่า entertainment complex อย่างเดียวนี่คือคำพูดคำตอบในนั้นนะคะแต่สุดท้าย ชุดแรกเขาก็ยังโอเคนะคะในแง่ที่ว่าเขาก็คิดว่าอะถ้าอย่างนั้นอย่างน้อยที่สุดเขาทำ survey บ้าง เขาก็ไปทำนะ 3,000 กว่าตัวอย่างเขาก็ถามประชาชนว่าเห็นด้วยกับการมี entertainment complex ไหมคนก็ไม่รู้แหละ entertainment complex อะไรก็ไม่รู้ก็ตอบเห็นด้วยรู้สึกจะ 70% มั้งแต่พอเขาให้ list ว่าเห็นด้วยกับอะไรบ้าง ห้างสรรพสินค้ารู้สึกจะได้ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์โรงแรมตึ๊ดๆพอมาถึงคาสิโนเหลือ 30% เขาก็เลยไม่ค่อยบอกเวลาเขาจะพูดว่าโอ้คนเห็นด้วยนี่คือเนี่ยตัวเลข 80% แต่ไม่ได้บอกว่าไอ้คนเห็นด้วยเนี่ยคุณจะสร้างสิ่งเจริญอย่างอื่น สถานบันเทิงอย่างอื่นไม่มีใครว่าแต่ไอ้คาสิโนเนี่ยคนเห็นด้วย 30% ไม่ยอมพูดแต่มันอยู่พอดีมันอยู่ในรายงานอันนี้ก็เป็นความที่ว่าสภาเขาทำดีนะคะมีเรื่องอะไรใครพูดอะไรเนี่ยเขาก็จะเขียนเอาไว้ในรายงาน พอฉบับที่2ก็มาลื้ออีกและสังเกตว่ารัฐบาลจะพยายามที่จะ หัวชนฝาไม่ให้มี survey ไม่ให้มีการถามความคิดเห็น ถามความคิดเห็นก็นู่นไปแขวนไว้ในออนไลน์ นะ พอมีคนเสนอทำประชามตินี่โอ้โห เป็นเดือดเลยของรัฐบาลที่จะต้องคัดค้าน เพราะว่าถ้าทำเนี่ยดิฉันคิดว่า คนส่วนใหญ่น่าจะไม่เห็นด้วย นะคะเพราะว่าตั้งแต่พนันออนไลน์ระบาดเข้ามาเนี่ยนะคะปัญหามันเยอะมากๆเลยนะคะอย่างเมื่อกี้อย่างน้อยที่สุดคนในห้องนี้ ยกมือกันครึ่งอะ ว่า เจอประสบเห็นผู้คนที่เดือดร้อนเรานั่งทำงานอยู่ตรงนั้นนะเราก็แบบเจอเคสที่คนเขาไม่มีทางออกโทรมาบ้างจดหมายมาบ้างช่วยหน่อยเยอะแยะไปหมดเลยถึงขั้นฆ่าตัวตายนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นเนี่ยคือปัญหาขอจบด้วยอันสุดท้ายนะอาจารย์ยกมือแล้วกำลังบอกให้อาจารย์หยุดได้แล้ว คือว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยดิฉันชอบใจอย่างหนึ่ง ก็คือว่าตอนที่สิงคโปร์จะทำเรื่องนี้ นายกรัฐมนตรีลีเซียนลุง พูดในสภาจัดให้มีการประชุมเฉพาะเรื่องนี้เลยแล้วบอกให้พูดกันให้หมด นะคะและในคำแถลงเนี่ย ลีเซียนลุงพูดอยู่ 3-4 เรื่อง เรื่องที่หนึ่งทำไมต้องมีเขาก็พูดถึงปัญหาแหละว่าเนื่องจากนักท่องเที่ยวเขาลดลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นปัญหาในอนาคตว่าถ้าไม่สร้างอะไรขึ้นมาเพราะเขาไม่มีอะไรที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวนะคะประเด็นที่เพราะเขาก็พูดเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรแต่ประเด็นที่สองเนี่ยเขาบอกว่าแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องทำด้วยเนี่ยก็คือจะทำยังไงที่จะลดผลกระทบทางสังคมเขาจะมีแผนการอย่างไรทำยังไงมีใครรับผิดชอบถามได้เลยว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้จะแก้เรื่องนี้อย่างไร เรื่องที่สามก็คือพูดเรื่องว่าเพราะว่าคาสิโนมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอาชญากรรมเรื่องการฟอกเงินเรื่องอะไรเรื่องพวกนี้จะจัดการอย่างไร มีแผนยังไงนะคะเขาพูดไว้ชัดเจนนะคะเรื่องที่สี่ที่ดิฉันคิดว่าเราคงไม่คาดเนาะว่าเมืองไทยจะพูดเรื่องนี้ ค่านิยมของคนสิงคโปร์จะเป็นอย่างไรถ้าเราเปิดคาสิโน นะคะเขาบอกว่าเรายังจะต้อง นะคะดำรงไว้ซึ่งค่านิยมที่ว่าความสำเร็จมาจากการทำงานและความภาคเพียร โอ้โห ไม่ใช่การหวังรวยเร็วๆรวดเร็วเพ้อฝันกับเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรายังต้องคงค่านิยมอันนี้ของคนสิงคโปร์เอาไว้ยังคิดว่า ทำไมเขาผ่านได้เนาะและคนยอมที่จะโอเคให้ทดลองเพราะว่าเขากำหนดเอาไว้อย่างน้อยที่สุดเขาบอกให้ทดลองเนี่ยอยู่ ให้มีอยู่2แห่งกำหนดไว้ในกฎหมายและอันนี้จะถูกรีวิวอีกได้อีกคือปี 2030 อีก10กว่าปีข้างหน้านี่คือสิ่งที่เขาบอกว่าการันตีเรื่องนี้ และเขาบอกที่ให้มี2แห่งเพราะว่าต้องการให้2แห่งเนี้ย มีการแข่งขันกันในเชิงธุรกิจที่ว่าจะบริหารจัดการยังไงให้ดีกว่ากัน นี่คือไอเดียเขาเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันค่ะอาจารย์ขอประทานโทษ
ขอบคุณครับ